สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ EP นี้มี2องค์นะครับ เป็นวัดเกตนอกพิมพ์นะฮะ นี่ฮะดูง่ายนะครับ องค์นี้เป็น7ชั้นนะครับ คล้ายๆพิมพ์ไหลตรงนะครับ ชมกันครับ เนื้อจัดๆนะฮะ นี่ครับ พาดูง่ายนะ เนื้อโซนนิยมเลยนะครับ ด้านข้างแน่นๆนะฮะ สวยมากนะครับเอานี้นะ เดิมๆเลยครับ เนื้อแบบโซนนิยมนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ นี่ชมด้านหลัง ด้านหลังมีรอยกระเทาะนิดหนึ่งนะครับด้านบนนะครับ เนี่ย เนื้อสวยนะครับเนื้อจัดมากเลยนะ เนี่ยวัดเกต ถ้าเป็นเนื้อโซนนี้มักจะ แตกลายงาด้านข้างนะครับ เนี่ยจะลั่นๆนะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับ นี่ฮะ มีรอยกระเทาะนิดหนึ่งนะครับ ได้เนื้อสวยเนื้อจัดนะครับเนื้อยอดนิยมนะครับ ตรงนี้เปิด 3,500 นะครับ นี่ฮะ แบ่งปันนะครับผม 3,500 บาทครับ สนใจทักมานะครับผม นอกพิมพ์นี้ก็ถ้า เบอร์ใหญ่เขาขายกันหลักหมื่นนะครับ ขายประกันกันหลักหมื่นหลายๆหมื่นนะบางองค์ เป็นแสนแล้วนะครับ นี่ก็นอกพิมพ์นะ อันนี้ก็เนื้อ องค์นี้เนื้อโซนกระดูกนิดนึงนะครับ เนี่ย สวยคนละแบบนะครับ องค์นี้พิมพ์จะคล้ายๆพิมพ์นิยมนะครับคล้ายๆพวก6ชั้นอกตันนะครับ แต่แขนก็จะ ผิดนิดหนึ่งนะครับ ก็ตีเป็นนอกพิมพ์นะครับ องค์นี้สวยเดิมนะครับมีคราบเก่าเก็บนะครับ ขนาดก็จะย่อมกว่า6ชั้นในพิมพ์หน่อย นะครับผม ข้างสวยอะเนื้อแน่นนะครับ พระองค์นี้ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เดิมๆครับ ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีร่องรอยกด นะฮะรอยนิ้วมือนะครับมีนะครับ มีรอยนิ้วมือเห็นหลังจางๆนะครับ มีร่องรอยการฝน กระดาษทรายนะครับผม นี่ฮะ องค์นี้เป็น6ชั้นนะครับ6ชั้นนอกพิมพ์ พิมพ์จะคล้ายๆกับ6ชั้นอกตลอดนะครับเอ้ย6ชั้นอกตันนะครับผม คล้ายๆกันนะแต่พระก็จะผิดเพี้ยนตรงแขนนะครับ แล้วก็ขนาดก็จะย่อมกว่านะครับผม นี่ฮะ มาดูง่ายนะครับ องค์นี้เปิด 2,500 นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม นะฮะ 2,500 ครับถูกใจก็ทักมาคุยกันนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ2องค์แบ่งปันนะครับ กับวัดเกตชโยนะครับนอกพิมพ์ทั้งคู่นะ สวยทั้งคู่นะสวยคนละแบบนะครับถูกใจตรงไหนยังไงทักมาคุยกันนะครับผม โอเคนะครับ